ไล่น้ำมันเบรกใหม่ง่ายๆนะครับ ทุกคน หลังจากที่ทุกคน ไขทั้งบนแล้วก็ ข้างล่าง แน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาใส่น้ำมันเบรก แล้วพอใส่ไปแล้วเวลากด ก่อนที่มัน มันจะแบบมีจังหวะพุ่งเนี่ยปุ๊ดปุ๊ดขึ้นมาแล้วไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับ นั่นก็คือมันเต็มปั๊มแล้ว แต่ทีนี้เบรกยังไม่แข็งนะ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ เตรียมเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดแบบ แหวนนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ให้มันเข้ากับอันนี้นะครับ ชึบ แล้วก็สายออกซิเจนปลาครับ เสียบเข้าไปครับนี่ เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เวลาเราไล่นะครับ เวลาเราปล่อยอากาศ นะ มันจะได้ไม่กระฉูดไปไหนนะครับ มันก็จะอยู่ในสายแล้วก็หาขวดมาใส่ปลายสายนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมขอเสียบสายเข้าไอ้นี่ก่อนนะ นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่สายเข้าไปแล้วนะครับ เราก็เอาเบอร์แปดนะครับ เตรียมเข้าไปประจำการเลยนะครับ เพราะว่าจังหวะที่เราจะต้อง ปล่อยน้ำมันเบรกเนี่ย นะครับ มันต้อง เปิดและรีบปิดนะครับ เปิดแล้วก็รีบปิดนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวปลายสายผมไปหาขวดมาใส่ก่อน เพราะว่า อาจจะใส่ไปในนู้นเลยก็ได้ โอเค ปลายสายผมก็ใส่เป็นไอ้ ขวดบีบมันไปเลยนะครับ เนี่ยห้อยไว้อย่างเงี้ยแหละ ไม่เลอะเทอะด้วยนะครับ เห็นไหม อ่ะ จากนั้นก็เอาฝามาปิดกันพุ่งก่อนนะครับ หรือใครจะตัด อ่า ไอตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร กระป๋องเบียร์เอามาใส่ก็ได้นะครับ แต่ระวังสีของกระป๋องมันติดหลุดออกไปด้วย แปะไว้เฉยๆครับ ครอบไว้เฉยๆไม่ได้มีอะไร ผมกันแค่มันกระเด็นเฉยๆอ่าครับ พอพอทุกคนอ่า ไล่ลงปั๊มเรียบร้อยนะครับ ทุกคนเปิดเบอร์แปดนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็ปั๊มครับ ให้มีน้ำมันไหลออกมาก่อน อ่าไหลออกมาแล้วนะครับ เบรกจะเริ่มตึงนะครับ ปิด พอปิดเสร็จนะครับกำครับ แล้วก็เปิดปื๊ดแล้วก็ปิดครับ แล้วก็ กำครับ เนี่ยเห็นนะมือจะเริ่มตึงแล้วนะครับ นี่ตึงแล้วครับ แล้วก็เปิดครับปื๊ดแล้วก็ปิดครับ นี่ฮะอากาศออกมาแล้วนะครับ นี่ ไงทุกคน แค่นี้ครับ ตึงเลยครับ นะไม่เกินสองทีเลย ง่ายๆครับไล่เบรก ไม่มีอะไรยากครับ เช็คอีกรอบก็ได้ครับ กำครับกำให้ให้แน่นๆครับ แล้วก็ปล่อยปื๊ด แล้วก็ปิดทันทีครับ นี่ในขณะปิดก็อย่าเพิ่งปล่อยครับนี่ ทีนี้ก็ไขให้แน่นเลยครับย้ำครับ จบแล้วเสร็จแล้วครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ